สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกคู่เบิร์ดคู่คนตุ้มมองตุ้มบอลเลยพี่น้องพบเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ย CHANNEL เปิดภาพมาเห็นชาวคุณ เด็ดมักพริกพี่น้อง นี่พริกเฮากัน สบายดีพี่น้องชาวคุณ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังอยู่
เด็ดมะเขือ
อืมพริกเขียวพี่น้องเลย เด็ดไปให้เจ้เป็นขายอะไรพี่น้องเลย พริกแดงเด็ดเด็ดเรียบร้อยเลยพี่น้องเลย กระเทียม แต่มันก็สีครึมๆพี่น้องเลย ตากผ้าจักสิแห้งหรือบ่นี่ ซักเมื่อคืนนี่ครึมไหมล่ะ ปลาเฮาก็ย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ นี่ ครึมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ฝนสิตกมาแล้ว ฝนตกเลยพี่น้อง ตก เอาถังรองน้ำไว้พี่น้อง อ่า ปลาก็ย่างสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อืมเราแกะกระเทียมต่อ นี่ เราแกะ อาจจะเป็นใบพลูนะพี่น้องเลยพลูเขาเคี่ยวมา
ตักเอากว่าใส่กับข้าว
อันนี้พริก
เนี่ย
กระเทียมเขาก็เรียบร้อยเลย
กับข้าวเอาเฮ็ด
ยังแต่ตัวนี้ ยังบ่ทันแกะ กระเทียม
ได้ยินบ่ว่า
ไม่ยัง
กับข้าวเราเฮ็ดมันก็ตักมากินโลด กินรองไว้ก่อน
ฝนตกแดดเลยพี่น้องเลยโอ้แดด อืมฝนตกแดด อืม ฝนตกแดด กระเทียมสดๆเลยพี่น้องเลย
บาทสามโลร้อยไปเลยครับ
รถขายหอยแครงพี่น้องขายแครงคอยเป็นผู้
หอยแมงภู่ ต้มใหม่ๆร้อนๆถุงละสามสิบห้าบาทสามถุงร้อยไปเลยครับ
สามโล สามโลร้อย
หอยแครงลวกก็มีครับ
โลหนึ่งสามสิบห้าบาทสามโล
สนใจโบกมือกวักมือเรียกได้เลยครับ
สามโลร้อยหนึ่งพี่น้อง กล้าเลยพี่น้องในบาทเนี่ย อืมต่อ ตอนนี้ก็เฮา ลอกกาบกระเทียมออกเรียบที่เรียบร้อยพี่น้องยังบ่หลาย ปอกเปลือกมันอะไรออก กินกะเพรากับไข่เจียวพี่น้องเลยเนี่ย ไข่เจียวสองหน่วยแล้วไข่สองหน่วย เจียวไข่สองหน่วยนี่กิน คนละพ้องกับสาวคูณนั่นแหละ เจ้าคูณบ่ทันกินกินแต่ข่อย นี่นะหน่อไม้เขาก็หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องตะแกรงเขาก็ล้างแล้ว แกงขี้ย่างปลา
เก็บขึ้นแล้วแม่ปลา
อ๋อปลาเขาก็ยังบ่ทันเก็บใส่ถัง นี่ พริก
เก็บปลาใส่ถัง
เผาพริก พริกแกงเขาก็ทันเอาออกมาแต่โกดังพี่น้องเลย โอเค จากหัวจังไข่กับ ขี้หมิ่นพี่น้อง แช่ล่างแล้ว หน่อไม้หั่นเรียบร้อย แล้วก็ ตัดหญ้า หน้าบนหน้าชาน น้อง ทางพริกแกงเขา ประมาณหกเจ็ดถัง มีแต่พาปิดแล้วก็ขึ้นใส่รถเนี่ยพี่น้องเลย ไปขายตลาดบางกะปิแหละ อ๋อ มันจะตกเลยพี่น้องคุ้ม เอาล่ะพี่น้องที่จบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้ามากะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องกดติดตามไปเลยพี่น้อง